โอ้โห ระฆังนะครับ วัดไฝตันนะครับ สวยงามมากนะครับ อ๋อ กราบตอนนั้นเลย กราบเลย
กันที่ 14 ตัวไหนอะ ที่ 14 เออ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 12
13 อ่ะ
กันที่ 14
กัน ไม่เอา
Cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Sīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Amhākaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya. ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้า ขอน้อมถวายเครื่องสังฆทาน ผ้าไตรจีวร กับสิ่งของที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ถวายแด่พระสงฆ์
เบิ่งแพจีวรเขาบูชาเอาเท่าใด
เพื่อเป็นประโยชน์
อันนี้เหมือนกันนะ
ความเจริญแก่ข้าพเจ้า แก่ญาติของข้าพเจ้า อันมีบิดามารดา ปู่ย่าตายาย
มาอะไรอ่ะ
นี่คือบริเวณวัดนะครับ วัดไผ่ตันนะครับ นี่ค่อนข้างกว้างนะครับ เดี๋ยวดูรอบๆ นะครับ บรรยากาศเงียบๆ นะครับ ช่วงตอนบ่ายนะครับ จะค่อนข้างเงียบนิดนึงนะครับ โอ้โห แดดมาก น่าจะเป็นกำลังก่อสร้างนะครับ ພຸ້ນ ເຂົ້າໄປພຸ້ນ. โอ้โห กว้างมากนะครับ กว้าง กว้าง แดด บอกเลยเด้อว่าฮ้อนเนาะ ฮ้อนแดดแฮง ເອົາ ກວ້າງເນາະ ຍອມຮັບວ່າກว้างຫຼາຍ ຍ່າງອ້ອມເລີຍ.
ເປັນໂຮງຮຽນ
ເປັນໂຮງຮຽນນຳບໍ່? ເອົ້າ ຍ່າງໄປມື້ໜຶ່ງ ຍ່າງໄປໃສຊັ້ນ? ສຸດຊອຍອອກມາພີ້ເລີຍເນາະ ຊາດຮອດພີ້. ໂອ້ อ๋อ น่าจะเป็นหนองหรือเปล่า ໜອງລ້ຽງປາບໍ່ຈັກ ດຽວມາເບິ່ງເນາະ ເພິ່ນໜ້າຈະປ່ອຍປາ. ເກືອປາບໍ? ອໍ ແມ່ນ ອັນນີ້ເປັນໜອງປາ ມັນເປັນໂຮງຮຽນນຳ. ໜອງປາ ໜອງປາ ບ່ອນເກືອປາ.
ปล่อยเลยจ้า ปล่อยปลาเลยจ้า
ครับ อ๋อ เป็นคลอง
แม่น
เป็นคลอง คลอง โอ้เป็นคลองเลยเนาะ มันจะปล่อยปลา
อืม
แต่บ่เห็นปลามากินเนาะ
โอ้เขาไปตึก
อาจจะเป็นคลองน้ำเนาะ โอ้มีขี้เหืออีกครั้ง
ใช่
คุณ
อ๋อ
อ๋อคนละฝั่งเนาะ
อืม
โอเค วันนี้ โอกาสดีนะครับ วันนี้พักงานพอดีนะครับ มาทำบุญนะครับถวายสังฆทาน เข้าวัดนะครับ มาดูเครื่องสังฆทานนะครับ ว่ามีอะไรบ้างครับ โอ้ วันนี้แดดร้อนจัดมากนะครับ ตอนเที่ยงพอดีนะครับ อ๋อชุดสังฆทานเพียบเลยนะครับ เอาแบบไหน โอ้ร้อนร้อนร้อน
เอาแบบไหนดีคะ
อ๋อมีหลายแบบมากครับมีหลายแบบหลายราคา
มีเป็นถวายเทียนถวายยา ย่ามชนะถุงทอง ชุดขัน สกอตไฟ199
อืมก็199เอาที่พระท่านได้ใช้อ่ะ
อืม
ก็จะมีเป็นแบบ
นั่นฉลอมไฟ
ธูปเทียนหรือว่าเป็นไฟ แสงสว่าง ก็ถ้าเอาสังฆทานที่พระไม่ได้ใช้ก็มาเกิดประโยชน์อ่ะ
จะเป็นกล่องยา
นี่เป็นกล่องยารักษาโรค
นี่จะเป็นข้าวยาเทียน เทียน
แบบไหน
เอาแบบไหน เอาแบบไหน
ไม่รู้แบบนี้หรือเปล่าได้ไหมเนี่ย มีไฟด้วย เครื่องใช้มีเครื่องใช้ด้วย
ที่ มีของใช้เหรอ มีไหนบ้าง แบบไหนนี่
หรือว่านี้ก็ได้มีพระประจำวันเกิดด้วย น่าจะเป็นวันเสาร์ หรือว่าแบบนี้ก็ได้เหมือนกันยกไปถวายเลยก็ได้ เอาแล้วแต่
อ่า
เรา ก็ทุกอย่างอ่ะท่านใช้ได้หมดอ่ะ
ตัวที่มีหลอดไฟไหม
ขันไหม
แล้วแต่ได้หมด
ใช่ไหม
จริง
มีไฟ
อืม
ยาใช่ไหมคะ
อันนี้ไม่เอา ไม่เอาที่เดียว อันนี้เท่าไหร่ครับ
199ค่ะ
อันนี้ไม่เอา ถ้าเอานี่เขาจะมียาเหมือนกัน
ยา 99
มียาอยู่แล้ว
ไม่เจอนะคะ
ครับ อืม
ได้เลย
เอาแบงค์ร้อย โอ้แดดจัดเลยครับวันนี้ ร้อนมากครับ
น้ำเลยนะคะ เป็น240ค่ะ
มีคนไม่ถึงแฟนค่ะ
อืม
นมนะคะยึดนมเลย
ไม่อันนี้ต้องเอาเลย ใกล้เวลาแล้วจะเอาไปทำไม
เป็นไงค่ะ
ฮะ
ไม่เอา
ไม่จะเอาไปทำไม
เก้าไหมคะกิโลนึง
ไม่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 
ไม่เอา304 บาทค่ะ
ไม่รู้
ค่ะ
ครับ โอ้โธ่ แดดเนาะ ฮ้อนแห้งกันเลยว่ะบ่มีฮอดฝนอยู่นี่ เบิดแล้วบ่ โอเค ตอนนี้ได้ ชุดสังฆทานนะครับ เราจะไปถวายพระนะ นี่วัดไผ่ตันนะครับ อยู่เขตพญาไทแขวงพญาไทนะครับ เพิ่งมาวัดครั้งแรกนะเนี่ย ไม่เคยมานะครับ อ๋อ วัดใหญ่นะครับ ค่อนข้างใหญ่ดู วัดไผ่ตัน
ป๋อง
ใช่
ลูกของพ่อเลย ไม่เงียบ เงียบ
ช่วงตอนเที่ยงไง
ไม่เหมือนวัดอื่นอะ
ครับ
วัดอื่นจะแบบคึกคัก
ได้ครับ ครับ ครับ ไปไป
ไปซื้อ
ฮะ เอาขึ้นไปก่อน แล้วค่อยว่ากัน
สัพพีติโยวิวัชชันตุ สัพพะโรโควินัสสะตุ มาเต ภวัตวัน
ไปขึ้นไปเลย เอาของวางก่อนก็ได้